เลขสองสี่ตัว
เลขสอง
กลายเป็นนกสองตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำรูปภาพนกดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันนะ
มาดูกันนะคะว่ารูปนกจะวาดยังไง เลขสองสี่ตัวมันจะกลายเป็นรูปนกเหรอคะ
เอาหันหน้าไปทางไหนก็ได้
อ๋อ จะเอาหันหน้าไปทางไหนก็ได้ด้วย เอารูปนกเนี่ยมันหันหน้าออก ไม่หันหน้าหากันเนาะ
ก็มาอยากดู
อ๋อ มันอยากดูไปข้างนอกเนาะ
เขียน
วาดอะไรต่อคะ
ทำปีก
อืม วาดปีกนก ปีกนกมีขนด้วย
ขน
อืม อืม
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่ง เปิด เปิดเลย
อ้าว มันเกาะกิ่งไม้นะคะ โอเค ดูสิดูสิ
จริงนะ
ดูใกล้ๆหน่อย จากอะไรนะ เลขสองสี่ตัว
เลขสอง
กลายเป็นนกสองตัว โดยฝีมือใคร
น้องเอแคนั่งเองหรือว่าพี่เอเคก็ได้เพราะว่า จะขึ้นอนุบาล3เดี๋ยวขึ้นป.1